สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้คนภูพานครับพาพี่พาน้องมาขึ้นภูขึ้นผาอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มื้อนี้คนภูพานสิพาพี่พาน้องมาชม รอยพระพุทธบาทครับผมอยู่เทือกเขาภูพานเด้อครับเด้อ ส่วนสถานที่ตั้งนั่นก็คืออยู่อำเภอดงหลวงครับอยู่ จังหวัดมุกดาหารครับผม แต่ว่าสิ่งที่แปลกที่สุดนั่นก็คือ จะมีรูมีหลุมครับผม ใกล้ๆรอยพระพุทธบาทนี่แหละครับ จำนวนห้ารูครับผม เป็นจั่งใดไปเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับในส่วนบรรยากาศรอบๆครับผมก็จะเป็นพระลานหินครับ เป็นเนื้อที่ก็สิหลายไร่อยู่ครับหลายสิบไร่ครับผมก็สิเป็น ป่าไม้เต็งรังเนาะ ไม้จิกไม้ฮังจั่งซี้ครับเย็นดีอยู่ครับผม ท่านใดที่ มีเวลามาเที่ยวมาพักผ่อนเนาะครับเนาะมาเดินป่ามาเข้ามาเบิ่งได้นะครับผม ครับในการเดินป่าครั้งนี้ครับเป็นที่น่าประทับใจมากที่สุดครับผมเพราะว่าได้เจอแนวแปลกๆสิ่งแปลกๆที่บ่เคยเห็นครับผม นั่นก็คือเป็นหลุมใหญ่ๆนั่นเองครับผม เว้าแล้วก็ขนลุกครับเข้ามาเทื่อแรกก็ขนลุกซู่เลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณครับเป็นโดยรอบๆครับผมรอบๆรอยพระพุทธบาทเนาะ ก็จะเป็นโขดหินพะลานหินบักใหญ่ๆนะครับผม งามครับ ครับนั่นหลุมก็สิเป็นลักษณะนี้ครับน้ำใสๆครับผม ตรงขอบหลุมขอบบ่อก็สิเป็นแบบคล้ายๆกันทุกๆหลุมเลยครับผมเป็นแบบเดียวกันเด๊ะเลยแต่ว่าสิต่างกันขนาดเนี่ยอย่างหลุมนี้ก็สิมีรูข้างในครับสองรูน้อยๆข้างในแต่ว่าหากลึกครับหลุมนี้น้ำใสเด้พี่น้อง เป็นใสๆครับผมเป็นตาเย็นดีคือหยังนี่ ก็สิต่างจากหลุมอื่นครับแต่ละหลุมก็ น้ำก็สีก็สีบ่คือกันเดะ ครับในส่วนหลุมนี้ก็สิเป็นน้ำสีเขียวๆเดะบาดทีนี้ แต่ว่าขนาดสิใกล้เคียงกันครับ พอๆกันนะครับ แต่ว่าก็สิมีหลุมน้อยๆอยู่ใจกลางคือกันเนาะอันนี้เนาะ ครับผม ก็สิลึกอยู่เดะครับผม เบิ่งทรง แต่ว่าขอบบ่อนี่ก็ ก็สิแบบ เป็นคล้ายๆกันเบิดเลยครับ แต่ว่าสิแตกต่างกันความ น้อยความใหญ่เนาะครับเนาะ ว่าถ่ายมาเห็นอีกเป็นเศษปรักหักพังครับสิเป็นลักษณะแบบว่าเป็นแกะรูปพระพุทธรูปโบราณครับ หูบายศรีเนาะที่อยู่ในพระสมเด็จเนาะสิเป็นคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าก็โอ้บ่รู้ก้อนอิฐก้อนหินตัวนี้มาแต่ไสนะครับ เพิ่นก็เอามาวางไว้เนาะก็สิแตกนำมื้อนี้ละครับนี่ก็สิเป็นด้านนอกด้านข้างนะครับผมของขอบหลุมเนาะด้านนอกของหลุมนะครับผมเป็นหลุมเป็นรูนี่ครับนี่อันนึงอันนี้บักใหญ่ๆครับผมเห็นบ่ครับขอบๆครับสิเป็นคดๆคดๆครับผมรอบๆเลยครับโอ้ยเบิ่งตัวจริงเป็นตาย้านคือหยังนี่ขนลุกเลยครับขอบๆนะครับผมครับส่วนหลุมนี้ก็สิมีเพิ่นเอาดอกบัวมาปลูกไว้เนาะแต่ว่าก็มองบ่เห็นก้นหลุมครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าใหญ่ครับตัวนี้อันนี้อย่างใหญ่เลยใหญ่กว่าสองหลุมแรกๆนะครับแล้วก็สิพาไปเบิ่งหลุมที่สี่นะครับผมถ่ายได้แค่สี่หลุมเด้อพี่น้องเด้อหลุมที่ห้านี่แบตเตอรี่หมดครับผมถ่ายไม่ได้ <laughs> ครับผมหลุมที่สี่ครับเป็นรอยแตกรอยแยกครับข้างๆหลุมขอบบ่อก็สิใกล้เคียงกันครับผมโอ้น่าอัศจรรย์ครับผมบ่รู้ว่าเป็นหลุมอิหยังเป็นรูรูอิหยังครับผมก็ท่านผู้ชมท่านไหนพอมีข้อมูลต่างๆก็ครับผมคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อครับผมคนถ่ายนี่ก็ถ่ายทอดให้ฟังตามที่รูปเห็นครับเพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันครับผม